รวมรถมือสอง jk ค่ะ ในวันนี้เราแนะนำให้ท่านชมเป็น รถ Nissan Tiida นะคะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ ทรงน่ารักเลยนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีค่ะ เกียร์สมบูรณ์ดีไม่มีปัญหา เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ เป็นรถเก๋งมือสอง ห้าประตู ปี ศูนย์หก ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นช่วงล่างดี สีสันดูสวยดูดีนะคะ ภายในเบาะหนังค่ะ สภาพก็ตามรูปเลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้วมีแตกรายงาบ้างนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น โลค่ะ ภาษี หกแปด เล่มชุดโอนมีครบ รถอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเงินสด สนใจเน้นโทรค่ะ โทรติดต่อเจรจาโดยตรงนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ